ปลาดุกยักษ์บ่ นี่เด้อ
โกเด้ง
เออ
ตัวนี้สามร้อยนี่ ตัวนี้ร้อยแปดสิบนี่
ร้อยสามห้า
ตัวนี้
ก็บ่แพงเลย
ปลายแขน
เจ้าหน้าที่คอสเมติกที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะ เจ้าหน้าที่ frozen ที่สองสามค่ะ เจ้าหน้าที่ frozen ที่สองสามค่ะ
สารได้ประมาณหรอมั้ย
งามนะ
สองพันมันก็ไม่แพงนะนี่นะ
อืม ต้องต้องให้พระเยซู อืม บ่บ่บ่แม่นพระเยเพ่งมาซื้ออยู่นี่บ่ คันนี้งาม คันนี้งาม เอาอยู่บ่
เอาไป
นี่
สีอื่นก่อนสิเก่า
ไปเบิ่งสิทางมันถือ
เอาไปเข็นเอาไปเข็นตำ
ของถือมากพี่พี่น้อง อยู่ไสนี่แต่
ฮะ
แมคโครบ่
แมคโคร
โอ้แมคโครพี่น้อง
หมูจะว่าเอาเข็น
เอาลูกอมไปอมมาแต่ ลูกลูกอมไปอมมา
สี่ศูนย์ค่ะ
ลูกอม มา เออน่าหักเลยพี่น้องเอียง ของหลายพี่น้องซื้อเป็นแพ็คได้นี่ เอาอย่างแต่ ถ้านี่เป็นโซน แพ็คแจ็คบาทมาแต่ โอ้แพ็คยี่สิบสี่บาทพี่น้อง เนี่ยแพ็คยี่สิบสี่บาท
ไปยืนก็เป็น
ถือเด้ออย่าไป ถือถือถือปะ
เอาไปบางลูกเจ้าพยาบาลเนี่ย เอสเอส
ของถือได้อพี่น้อง
มันมันร้อยสามบาท มีแม่ เจ้าก็ซื้อไปไหว ไปไหว
นี่ยัง
มันเป็นแฟบนี่เป็นน้ำยามันนี่
แม่บ้านสองที่ช่องสำนัก
ยาบานเนี่ย ที่เมียเนี่ย
เนี่ยห้าบาท
ของไผ
ของเขาเจ้า
เนี่ยแต่
นี่พี่น้องห้าบาท
ไงค่ะแต่ห้าบาท
มันนี่
ตัวไหนอ่ะ
กินเบิดแม่ห้าบาท
ห้าบาท
นี่เด้ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า
อ๋อมันนุ่มมันใหญ่ กาโต
ห้าบาทไอ้มึงนี่นึงน้องเอ้ย
เสียบ่ล่ะมันจืดบ่
เฮ้ยคือกันแหละ ยกแพ็คยกแพ็ค
บาทหน่อยพูดบ่เอา
นี่ยังแบบ ลูกอมพี่น้อง
ช็อกโกแลต
ใส่
เก้าบาท
นี่วะ แสบบ่ บ่บ่ไป ไปทางหุ่นมัน ฮะ หา หาซื้อบ่ได้ปะของมันหลาย อันนั้นนี่ยังอ่ะลิ้นจี่ พิโซพี่น้องพิโซ
สี่สิบแปดบาทเอารถไหน
นี่นี่รถแบบนี้มันมักกิน โอ้ขนมขนมเต็มเลยพี่น้อง
ท่านสมาชิกผู้มีอุปการะคุณทุกท่านขณะนี้ได้มีการจัดชิมแกงไตปลา
มึงว่าสามร้
ท่าน สนใจขอเชิญเลือกชมและและชิมสินค้าได้ที่ห้องสินค้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
แจกนี่ไปเลยของขาย
และขอบคุณค่ะ
มะละกอพี่น้อง
เอาวันตินไปเหรอเรียกถุงหนึ่ง
เอาไปให้บักกิดบ่
กินขนมฟรีก่อนนะ
ไปกินขนม
แซ่บแซ่บ ไอ้ไว้
นี่ไหมนี่ไหม หกสิบเก้าบาทครับ
ใส่จะ สอนใส่ถุงใหญ่ กินขนมฟรีนะแซ่บ
นี่ใส่
มาแซ่บ
ไม่พอเย็นเมื่อไหร่ก็ไปจอด
ไอ้
รถ
แมคโครสวัสดี
หน่วยหยัง
เอาว่ากระโดด
เรียนท่านสมาชิกผู้มีอุปการะคุณทุกท่านขณะนี้ฝ่ายอาหารสดได้จัดรายการสินค้าราคาพิเศษนาทีทองสามสิบนาทีนี้เท่านั้นหากปลาแซลมอนพิเศษราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท
เนี่ยแต่อยากจะอยากเซเซมอนบ่
ซื้อหยัง
อยากเซมอนบ่
ค่ะเรียนท่านสมาชิกผู้มีอุปการะ
ปลาแซลมอน
ขณะนี้ฝ่ายอาหารสดได้จัดรายการสินค้าราคาพิเศษ สามสิบนาทีนี้เท่านั้นหากปลาแซลมอนพิเศษราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท
พี่ใหญ่ไปทางไหนไปทางมันเหรอแต่
ขอเชิญเลือกชมสินค้าที่แผนกอาหารทะเลค่ะแมคโครขอบคุณค่ะ
ไปน้ำเพิ่น ปลาหยังเลย ปลาหยังวะ ปลาดุกยักษ์บ่
ปลากะปลาเก๋า
ปลาเก๋า ร้อยเก้าเก้าวะ ปลาเออ
พูดออกไปทางในอย่างเฮ้ยเก้าสิบห้าบาท
ปลาอย่างวะ
เรื่องในใน
โลสองร้อยพี่ใหญ่ไปทางไหน อันนี้โซนปลาพี่น้อง ปลาดาบ กุ้งเหรอ
มันมีเนื้ออยู่
โอ้โห
นี่เด้
ฮะ
มองหอยนางรม
ไหนเนี่ย หืม นี่หยังขอหยังวะ
แกก็มีไหม โอเคแกสดๆเลยวะ
หอยแมงภู่หอยแครง
หอยแครง ถุงจักบาท ถุงแปดสิบหอยแครงถุงแปดสิบ โอ้ มีแมงดาด้วยเหรอ แมงดา ปู เบิ่งผ่าขี้เหลียวเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งโซนลูกชิ้น เออ โซนลูกชิ้น
นี่เดี๋ยวไปไปไม่น้ำหานไปย่าง
ใจซื้อหยังแสะ ลูกชิ้นหยัง ไปพี่น้องโซนลูกชิ้นเนาะ
เพราะว่าของโกเห็นอยู่ตอนนั้นหน้าโกรวยไหม สินโกรวยไหม อันนี้ของโกเด้งไหม
นี่เด้
โกเด้ง ไอ้โกเด้งมันแพงไอ้โกรวยมันถือกว่า
เด้ง อ่านไปเบิ่งที่อ่าน
โกรวย
นี่บ่ มาเดี๋ยวนี้แหละที่ตอนนี้ ตีนแม่แทงมึงไหม
ไม่เป็นน้ำจิ้ม
เบคอน เออ แพงเลยเบคอน
นี่เด้ไม่ได้ฟัน
นี่หยังเบคอน จักจักบาท
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเบคอน นี่หยัง
ไข่ก็มีมั้งเนี่ย
เป็นเป็นเป็นที่ตั้งพวกเมิร์กไหมเฮ้ยเอาหัน
ไข่อีหลีบ่นี่
ไข่เนาะ
ไข่อีหลีบ่เฮ้ย
นี่หยังดอง
ปลาแดก
ฮะ
กิมกิมจิผักกาดขาว
มีสุอย่างสุแนวพี่น้องหัวเหี่ยวก็มีวะ
เนี่ยแห
ไปหยังกินบ่
โปรดทราบสมาชิกท่านใดที่ทำแฟลชไดรฟ์หล่นหายกรุณาติดต่อรับคืนได้ที่ด้านหน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะโปรดทราบสมาชิกท่านใดที่ทำแฟลชไดรฟ์หล่นหายกรุณาติดต่อรับคืนได้ที่ด้านหน้าแผนกผักและผลไม้
ออกไปจ่ายเงินแล้วพี่น้องกลับแล้ว
เลขที่นนทหนึ่ง